อำเภอภูเรือเป็นอำเภอที่ชายแดน หนาแน่นความยากจน แม้กระทั่งการทำมาอาชีพ การทำไร่ไถนาก็ไปอาศัย จังหวัดอื่นอำเภออื่นจะมาก พอดีเราก็เป็นคนคนเกิดที่นี่แหละเกิดที่ภูเรือนี้ก็เติบ โตให้เอาไปโตที่อื่นพูดได้ง่าย เอากลับมามาเห็นบ้านใจหายเลย
อืมเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเจอเขาทำข้าวโพดเขาบอกว่าข้าวโพดราคาดีนะพอดีเรามีที่อยู่ประมาณจาก ร้อยกว่าไร่ทำเสร็จแล้ว เอาไปขาย ทั้งที่เป็นของของเรา เป็นทรัพย์สินของเราเราสร้างมากับมือเอง ต่อเขาไม่ได้เลย คุณไม่ผมซื้อได้แล้วเนี่ยคุณไม่ขายก็แล้วแต่คุณ
อืม
เอ๊ก็เลยหดหู่ใจ ทั้งที่ของเราทำไมเราขายไม่ได้เอง เราก็มานึกหา เลยหันมาเรื่อง ไม้ดอก พอดีมีดรอาร์ต ซึ่งเป็น ผู้จัดการของบริษัทที่ได้ แกอยู่ฮอลแลนด์ แกวิดีโอมาฉายให้ดูเนาะวิดีโอมาฉายใช้วิดีโออยู่อยู่ในภาพอยู่ในกล้องนะ
นะฮะ
เลื่อนไปเลื่อนไปพอดีเราไปเจอของคริสต์มาส ตบขาแกแรงเงี้ย แกแค่ดุ้งเลยล่ะ แล้วว่าผมอยากจะได้อันเนี้ยให้ผมได้ไหม แกพยักหน้า ได้ พอสิ้นเดือนแกเอามาให้ฝากเราสามสามกิ่งสปริงคัตติ้ง
อ่าฮะ
ตัด ตัดไม่มีรากยังไม่มีรากเลย
เป็นกิ่งกิ่งมา
กิ่งกิ่งมาตัดไม่มีรากเลย เขาพูดว่า อืมให้โดยคุ้นเคยกัน ทำงานร่วมกันอยู่ร่วมกัน
อืม
ให้แบบนั้นมันจ้างมันก็ทำไม่ได้หรอกมันเอาคนร่วมจากไหนมาทำ พอถึงระยะ การขายเดือนธันวาเนี่ย ได้ประมาณเกือบสองร้อยกว่าจากสามจากทางวัดติ้งสองร้อยกว่า สามร้อยกว่ากระถางปีนั้นยังเราเราเรายังไม่ขาย ฝรั่งมาเห็นก็ โอ้มันทำได้อย่างไรมันเอาคนรู้มาจากไหนใครสอนมัน เราเป็นคนชอบอ่าน ชอบดูเพราะ เราถือจุด เด่นว่าถ้าไม่เรียนไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็น มันยิ้มเลย เหมือนองค์พระบาทสมเด็จเจ้าหัวได้พระราชว่า จงเป็นน้ำ ที่ไม่เต็มแก้ว ที่สามารถจะรองรับ หยดหยอดออกไปในแก้วให้เต็มได้ชั้นใด รับแล้วเราก็มาทำมาวิจัยมาศึกษาถ้ามันดีเราก็ถ่ายทอดต่อ อาทิเช่นคริสต์มาสเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะติดเมล็ดเองได้ เรามาศึกษาวิจัย เก็บเกสรตัวผู้ เพื่อจะผสมตัวเมียระยะที่ ไม่เกินสองโมง สำเร็จ ไปพูดให้นักวิชาการโอ้ยไม่ใช่หรอกคุณลุงไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อเชิญครับ นักวิชาการมาทำเออมันจริงวะ <laughs> ก็เป็นหลักสูตรมาทุกวันนี้ เนี่ย นี่นักวิชาการไม่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะทำได้ ผมก็ไม่มีความรู้หรอกครับ แต่ การ วิจัย การทดลอง การดูของเรา คือเราฝันว่าทำอย่างไรเกษตรกรภูเรือเราเนี่ยที่มีเนื้อที่น้อยๆนะที่งานสองงานเนี่ย ทำอย่างไรจะทำได้ตลอดปีอย่างเงี้ย อย่างหน้าวัวเนี่ยไม่มีใครทำเนี่ย ใครอยากจะรู้มาสิ เราสอนให้ฟรีเราไม่มีค่าอะไรเลย ทำไมคนจะรู้ล่ะแต่ว่าถ้าคนไม่เรียนมาขอพันผมมาให้ ถ้าอะไรเรียนแล้วเราให้ขอให้ ในฐานะที่เป็นเกษตรกร เป็นรากหญ้าเนี่ย แล้วสามารถ ที่จะพยุงสิ่งเหล่านี้ ให้ขึ้นระดับมา ผมจะทำตัวนี้คือเป็นหนึ่งในโลก